ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AutoVibe ช่องที่รวมทุกเรื่องราวของรถยนต์รุ่นใหม่ เทคโนโลยีสุดล้ำและข่าวสารยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด หากคุณคือคนรักรถติดตามพวกเราไว้เลยจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในวงการรถยนต์ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Mitsubishi Triton 2026 รถกระบะสายพันธุ์แกร่งรุ่นใหม่ล่าสุด ที่หลายคนรอคอยหลังจากที่มีการเปิดตัวไปอย่างเป็นทางการในหลายประเทศ Triton รุ่นนี้ก็ได้สร้างกระแสฮือฮาอย่างมาก ด้วยดีไซน์ใหม่หมดจดสมรรถนะที่อัปเกรดและเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าเดิม เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Mitsubishi Triton 2026 มาในสไตล์ที่บึกบึนแต่ทันสมัยเส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้ดูแข็งแรง มีมิติด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบ Dynamic Shield ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เฉียบคมพร้อม Daytime Running Light ที่ช่วยเสริมความล้ำสมัยในทุกมุมมอง รุ่นนี้มีเส้นสายที่ชัดเจนตั้งแต่หน้ารถจรดท้าย ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและมั่นคงบนท้องถนน สีเงินที่เราเห็นในโชว์รูมสุดหรูนี้ ยิ่งช่วยขับให้ตัวรถดูโดดเด่นและหรูหราขึ้นไปอีกระดับ พื้นผิวตัวรถสะท้อนกับแสงไฟภายในโชว์รูมอย่างลงตัว เพิ่มความพรีเมียมให้กับไทรทันรุ่นใหม่ได้อย่างชัดเจน ด้านข้างของตัวรถมีความโค้งมนผสมความเหลี่ยมที่ลงตัว ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาดใหญ่ช่วยเสริมความดุดันในสไตล์รถกระบะยุคใหม่ ด้านท้ายของรถได้รับการออกแบบให้ดูเรียบง่ายแต่ทันสมัย ไฟท้ายเลดแบบใหม่จัดวางในแนวตั้งพร้อมฝากระบะท้ายที่มีดีไซน์ลงตัวกับตัวรถ ช่วยให้ไทรทันดูมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Mitsubishi Triton 2026 ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งที่ไม่ควรมองข้าม ห้องโดยสารได้รับการออกแบบใหม่หมด ใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งหนังแท้แบบสปอร์ตที่ให้ทั้งความสบายและความพรีเมียม แผงหน้าปัดดิจิทัลขนาดใหญ่และหน้าจอสัมผัสกลางที่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนกลายเป็นเรื่องง่ายและลื่นไหล นอกจากนี้ยังมีระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกซ้ายขวา พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและเดินทางไกลเป็นไปอย่างสะดวกสบายและปลอดภัย สำหรับขุมพลัง Mitsubishi Triton 2026 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลใหม่ที่ให้แรงบิดดีขึ้นในรอบต่ำ พร้อมกับระบบเทอร์โบที่ปรับปรุงใหม่ เพิ่มประสิทธิภาพและประหยัดน้ำมันมากขึ้น รุ่นนี้ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super Select CWDII ที่พัฒนาให้ดีกว่าเดิมปรับโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นถนนลื่นทรายหรือหินโคลนก็สามารถลุยได้แบบไร้กังวล ระบบช่วงล่างถูกปรับจูนใหม่เพื่อให้รองรับน้ำหนักได้ดีขึ้น รวมถึงให้การขับขี่ที่นุ่มนวลมากขึ้นทั้งในถนนเรียบและทางทุรกันดาร นอกจากนี้ยังมีระบบความปลอดภัยเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน กล้องรอบคัน 360 องศา ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติ อีกหนึ่งความพิเศษของ Triton 2026 คือการออกแบบที่คำนึงถึงการใช้งานจริง ทั้งในเมืองและพื้นที่ชนบทด้วยขนาดตัวถังที่พอเหมาะพื้นที่กระบะท้ายที่กว้างขึ้น และโครงสร้างแชสซีที่แข็งแรงทำให้เหมาะกับการใช้งานทั้งบรรทุกและท่องเที่ยว ในด้านเทคโนโลยี Mitsubishi ก็ไม่ยอมน้อยหน้าเพราะใส่ระบบเชื่อมต่อแบบ Connected Car เข้ามาให้ด้วยผู้ใช้สามารถตรวจสอบข้อมูลรถผ่านแอปพลิเคชัน ดูตำแหน่งรถสถานะน้ำมันระยะทางและแม้กระทั่งสั่งล็อกปลดล็อกรถจากระยะไกล สำหรับราคายังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่คาดว่าจะมีให้เลือกหลากหลายรุ่นย่อย ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นที่เหมาะกับงานเชิงพาณิชย์ ไปจนถึงรุ่นท็อปที่จัดเต็มทุกฟีเจอร์ สรุปแล้ว Mitsubishi Triton 2026 เป็นรถกระบะที่พัฒนาแบบก้าวกระโดด ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะความสะดวกสบายและเทคโนโลยีถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะคันใหม่ที่พร้อมใช้งานในทุกสถานการณ์ไททันรุ่นนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยทีเดียว ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AutoVibe เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆและเนื้อหาดีหาดีแบบนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ